สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ร้านเหน่งหมูอบโอ่งนะคะเนี่ยก็จะมาชิมหมูกรอบของเขาว่าได้ยินมาว่าเด็ดมากๆ นี่ใช้เวลาหมักนานไหมคะ
อ่าหมักข้ามคืนเลยครับ
อ๋อหมักข้ามคืนเลย
เราต้องหมักทิ้งไว้ เข้าเนื้อแล้วเราก็เอามาทำการย่างใช้เวลาย่างประมาณชั่วโมงกว่านะครับ
อ๋อต่อครั้งหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับผม
ปกติย่างนับไหมคะว่าวันละกี่ตัวหรือกี่กิโล
ก็แล้วแต่แต่ช่วงนี้ก็เงียบหน่อยเนาะปกติมันก็มีลูกค้าสั่งประจำทีสิบตัวยี่สิบตัว
ได้ไอเดียมาจากไหนล่ะคะ
ก็ เห็นเขาทำเนาะมาลองทำดู
ค่ะ
ลองมาทำดูก็เลยว่าเออ จะคิดค้นสูตรของตัวเองขึ้น
ใช่ไหม
Okay.
มา
เปิดมานานหรือยังล่ะคะ
เอ่อเปิดที่นี่เพิ่งได้อยู่ ประมาณสี่เดือนนะครับ ครับผม แต่ก็ขายที่อื่นมาหลายปีแล้วเป็นหลายปีแล้วนะ แต่ที่นี่เปิดได้สี่เดือน
อ๋อแต่มีประสบการณ์ ลูกค้าส่วนใหญ่นี่เป็นลูกค้าสัญจรหรือลูกค้าประจำ
เราต้องขาย อ่าส่วนมากเป็นลูกค้าประจำครับผม เป็นลูกค้าประจำเนาะ
ค่ะ
อ่าที่ร้านเรามีทั้งไก่และหมูเนาะแต่ถ้า ที่นิยมของลูกค้าจริงๆก็คือหมูนะครับ
อ๋อเป็นหมูกรอบใช่ไหมคะหมูกรอบ
ที่นี่เป็นหมูกรอบ อันนี้คือเราต้อง ทำการย่างย่างเพื่อให้มัน ให้มันนุ่มให้มันสุก
ค่ะ
หนังยังไม่กรอบนะเป็นแค่ส่วนที่เป็น
ค่ะ
เป็นขึ้นชื่อเรื่อง
หมูกรอบนี่ใช้เวลาทำนานไหมคะ
ก็ใช้นาน ตอนนี้ก็ สองชั่วโมงขึ้นไป
สองชั่วโมง
กว่าจะเป็นหมูกรอบ
แล้วร้านมีเมนูอย่างอื่นไหมคะนอกจากไก่ย่างกับหมูกรอบ
อ่าก็จะเป็น หมูกรอบข้าวหมูกรอบเนาะ
แต่ถ้าอยากไม่อยากกินข้าวก็สั่งแต่กลับไปได้
อยากอยากกินข้าวจานเดียวก็คือสั่งข้าวหมูกรอบไปเลย
อ๋อ ร้านเปิดทุกวันไหมคะ
เปิดทุกวันครับตั้งแต่เที่ยงถึงสองทุ่มเนาะ
เที่ยงถึงสองทุ่มนะคะ
Okay.
ร้านตัดผมออกหน้าไหนตั้งแต่ เอ้ยครับ เย็นมาแบะแบะให้น้องเขาดูก่อนอ่าข้างในฉ่ำ กรอบนุ่มฉ่ำใน
เรามาชิมกันค่ะ
ความกรอบ กดกดกดเออไม่ได้กัน
ขอบคุณค่ะ ว้าวทุกคนดูนะคะ ดูหนังกรอบนี้ เอามาชิมค่ะ นะคะอ้าวว้าว อ่าชิมนะคะ อืม อืม ติดพอนะคะ เรามาชิมหนังกันดูว่าหนังจะกรอบแค่ไหนคะ อืม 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 หนังกรอบมากค่ะทุกคน สุดยอด เด็ดมาก กินที่เหลือกับน้ำจิ้มนะคะ อืม
ฮัลโหลทุกคนวันนี้ช่องอร่อยร้องไห้นะคะ พามาที่ร้านลกลกชาบูจุ่มทอดสไตล์มาเลค่ะ ร้านนี้อยู่ตรงสี่แยกสถานีรถไฟอยู่ตรงข้ามกับสวนสาธารณะของรถไฟเลย
อืมโอเคค่ะ
ว้าว
ขอขอบคุณที่ดูมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้านล่างเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย